จริงๆแล้วการออกกำลังกายสามารถทำให้เกิดปัญหาทางด้านผิวหนังได้ เพียงแต่ว่าในหลายๆ ครั้งคนไข้ที่มาพบแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ทันได้นึกถึงนะครับว่ามันมีความสัมพันธ์กัน เมื่อแพทย์ตรวจดูผื่นแล้วก็ซักประวัติเพิ่มเติมก็จะทำให้สามารถวินิจฉัยได้ โรคผิวหนังที่เกิดจากการออกกำลังกาย เราอาจจะแบ่งกว้างๆออกเป็นโรคที่เกิดจากการติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา เชื้อไวรัสนะครับกับกลุ่มโรคที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นจากการเสียดสีระคายเคือง หรือว่าการแพ้สัมผัส ยกตัวอย่างเช่นในคนที่ปั่นจักรยานนานๆนะครับ ใส่หมวกกันน็อกนานๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องของผื่นรูขุมขนอักเสบที่หนังศีรษะจากเชื้อแบคทีเรียได้นะครับ แล้วก็คนที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วไม่ทันได้เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ตัวแห้งนะครับ ยังหมักหมมอยู่เนี่ยอาจจะมาด้วยเรื่องผื่นรูขุมขนอักเสบจากเชื้อยีสต์ตามหน้าอกตามหลังเป็นต้นนะครับ หรือว่าอาจจะกลายเป็นเกลื้อนเลยก็ยังได้ ส่วนโรคผิวหนังที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นจากการเสียดสีระคายเคืองนะ ซึ่งอันนี้พบได้ทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับก็จะมาด้วยเรื่องของผิวหนังแดง แสบ แห้ง แตก ลอกนะครับผมนะ นักวิ่งเองอาจจะมีเรื่องของหัวนมแตกนะครับ จากการที่หัวนมเนี่ยไปเสียดสีกับเสื้อผ้าที่มีเส้นใยหยาบอยู่เป็นเวลานานๆ ส่วนโรคที่เกิดจากการแพ้สัมผัสนะครับ ก็จะเป็นในบริเวณที่สัมผัสกับสิ่งที่แพ้นั้น ก็จะมาด้วยเรื่องของผื่นแดงคันมากนะครับ เช่นคนที่แพ้ถุงมือนะครับ ในนักกอล์ฟ คนที่แพ้ครีมกันแดดนะครับ หรือว่าคนที่แพ้เทปที่แปะรัดกล้ามเนื้อต่างๆการดูแลรักษาและป้องกันนะครับ ถ้าเป็นโรคเกิดจากการเสียดสีระคายเคืองเนี่ย อันดับแรกก็คงจะต้องพยายามเลือกเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย หรือว่าอุปกรณ์ให้เหมาะสม รวมทั้งอาจจะใช้ขี้ผึ้งนะครับ ทาเคลือบผิวในบริเวณจุดที่มีการเสียดสีบ่อยๆได้นะครับ เพื่อป้องกันการระคายเคือง ส่วนถ้าเป็นคนที่แพ้สัมผัสเนี่ยอาจจะต้องพยายามวินิจฉัยให้ได้ก่อนว่าเขามีการแพ้วัสดุอะไร แล้วก็คงจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นไปเลย ส่วนในเรื่องของโรคติดเชื้อก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการพยายามดูแลสุขอนามัยของผิวหนังนะครับ หลังจากการออกกำลังกายคือพยายามอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ชุดใหม่นะครับ ไม่หมักหมมอยู่นานนะครับ รวมทั้งการทำความสะอาดอุปกรณ์กีฬาที่เราใช้อยู่ประจำด้วยนะครับ